นะคะ ภาพเสียงโอเคเนาะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ที่ไม่ลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะ แล้วก็ ถือซะว่าเป็นค่าครูให้กับแม่หมอจะได้มีกำลังใจในการทำต่อๆไปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนค่าไพ่นะคะ แล้วก็ค่าขนมให้กับแม่หมอนะคะ ก็จะมีช่องทางด้านล่างนะคะ ที่แปะไว้ให้แล้วสำหรับคนที่ถามไว้นะคะ ส่วนคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อสอบถามแอดมินได้นะคะ มีคิวว่างกลางเดือนหน้า หรือคนที่ต้องการสมัครสมาชิกที่สอบถามไว้ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ตลอดชีพเลยนะคะ เราจะมีการผูกดวงให้ด้วย แล้วก็จะมี ดวงนะคะ รายสัปดาห์ รายเดือน แล้วก็รายปีส่งให้ แล้วก็จะมีการลงตารางนะคะ เพื่ออัปเดตความรักความสัมพันธ์ อัปเดตดวงความรัก ดวงการงาน ดวงการเงินให้กับพี่เพื่อนๆแบบทางแบบวิดีโอคอลนะคะ สดๆเลยนะคะ เนาะ ปีละครั้งนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตลอดชีพเลยนะคะ โปรโมชั่นสิ้นปีนี้นะ รีบๆสมัครกันเข้ามานะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย สำหรับชาวลัคนากรกฎหรือชาวกรกฎหรือคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะ แม่หมอได้มีการทำสมาธิเชื่อมต่อกับเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มดูกันเลยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ โอเค เดี๋ยวจะเช็คพลังงานของคุณที่เข้ามาชมกัน ที่ต้องเช็คพลังงานเพราะว่าลัคนาเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะคะ เพราะว่าคนที่เกิดลัคนากรกฎไม่จำเป็นต้องเกิดเดือนกรกฎหรือราศีกรกฎก็ได้ ก็เลยจะเช็คเพิ่มเติมให้เฉยๆ ไม่ตรงก็ดูได้ค่ะ เพียงแค่ถ้าว่าถ้ามันตรงหมดมันก็จะแม่นยำประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่ตรงก็ดูได้เพราะว่าคลื่นความถี่เราตรงกันจักรวาลก็เลยดึงดูดคุณให้มาชม พลังงานของคุณ พลังงานของคุณดีมาก ดีมาก อิจฉาชาวกรกฎ พลังงานคุณดีมาก ขอบอกเลยนะคะเนี่ย พลังงานคุณได้ The Magician นะคะ The Magician ก็คือเป็นแบบผู้รอบรู้เก่งทุกด้านอะไรประมาณนี้เลยนะ แล้วคุณก็อาจจะเป็นธาตุน้ำนะ หรือเกิดวันพุธนะคะ หรือ The Star The Star นะคะ เป็น The Star เป็นชาติอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะคะ The Star เป็นธาตุลม หรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้นะ แล้วก็สี่ไม้เท้าเป็นธาตุไฟ ก็จะมี มีธาตุอะไรนะ มีธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ แล้วก็ธาตุไฟนะคะ มีสามธาตุนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดเดือน เดือนอะไรนะ อาจจะเกิดเดือน อาจจะเกิดวันพุธ หรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้ เพราะว่าลัคนามันกว้างนะคะ อืม นั่นเองนะ แต่คนที่ไม่ตรงก็ดูได้นะคะ ก็คือเป็นชาวลัคนากรกฎ ราศีกรกฎ และคนที่เกิดเดือนกรกฎดูได้ทั้งหมดเลย พลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่ มีความสามารถเก่งรอบด้านเลย แล้วคุณก็มี Sixth Sense นะ คุณอาจจะเป็นหมอดู หรือคุณอาจจะมี Sixth Sense แบบว่า ถ้าเกิดแฟนโกหกหรืออะไร คุณก็จะจับได้ คุณก็จะรู้หมด หรือคุณสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อะไรประมาณนี้ แบบเดจาวูหรืออะไรก็แล้วแต่ คือสิ่งที่คุณคิดอะ มันก็คือแบบจะเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ อืม หรือว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ ในแวดวงที่คุณทำงาน สังคมที่คุณอยู่ คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีความโดดเด่น โดดเด้งออกมาจากในสังคมที่คุณอยู่นะ หรืออาชีพการงานของคุณก็อาจจะทำชื่อเสียงมาให้คุณโดดเด่น มีชื่อเสียงอะไรประมาณนี้นะ อืม การงานของคุณอาจจะติดทะเลใกล้ทะเลหรือเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ได้นะ การงานของคุณ อาชีพของคุณ อาจจะเป็นนักกีฬา หรืออาจจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับน้ำ หรืออยู่ใกล้น้ำนะคะเนี่ย หรือเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ สี่ไม้เท้าก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ เป็นความมั่นคงอะไรอย่างนี้ คุณเป็นคนที่ชอบอิสระ คุณเป็นคนชอบอิสระ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบผูกมัดในเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ เพราะว่าด้วยความที่คุณมีชื่อเสียงหรือมีหน้ามีตาในสังคม หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่สวย เป็นคนที่หล่อ คุณก็เลยไม่ค่อยที่จะอยากผูกมัดอะไรใดๆก็แล้วแต่ มัน แต่มันย้อนแย้งนะ ใจนะคุณอยากแต่งงาน คุณอยากมีครอบครัว คุณอยากมีความรักความมั่นคงในเรื่องความสัมพันธ์ แต่คุณก็เลือกเยอะนะ คือลึกๆแหละคุณอยากมีครอบครัว แต่ว่าคือไม่ใช่เร็วๆนี้ อะไรประมาณนี้ คุณขอเลือกก่อน ใช่แหละโฟกัสสูงสุดของฉัน ฉันอยากมีครอบครัว ฉันอยากมีคนที่รักฉันจริง ฉันอยากแต่งงาน แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ ฉันขอเที่ยว ขอสนุก ขอแบบทำงานก่อน อะไรประมาณนี้อะ ใช่ไหม ใช่คุณไหม ใช่คุณไหมคะ ถ้าใช่ก็เมนมาบอกกันด้วยนะ ว่าชาวลัคนากรกฎที่เข้ามาฟังอ่ะ เกิดเดือนกรกฎาไหม อยู่ราศีกรกฎไหม หรืออยู่ธาตุอื่นๆตามที่ดูมาให้ ธาตุอื่นๆก็ดูได้ ทีนี้เรามาดูเบาะแส มาดูเบาะแสนะคะว่าจักรวาลนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้เบาะแสอะไรเกี่ยวกับเนื้อคู่ของคุณชาวกรกฎ ด้วย Love Message เนื้อคู่ของคุณจะเป็นคู่กรรม เป็นคู่แท้ หรือเป็นคู่ทวินเฟลม คู่แท้ทางจิตวิญญาณ เนื้อคู่ของคุณ เป็นผู้ใด เดี๋ยวนะ มองไม่เห็น เห็นไหม ดีขึ้นเนาะ อ่ะ เนื้อคู่ของคุณเป็นใครกัน Different part Different part เหรอ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณจากเบาะแสที่จักรวาลให้มาเหรอ Distance the separation you are experiencing is necessary to help the relationship grow. การแยกจาก การ separate ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเติบโต เติบโตได้นะ มันสำคัญมากเลยที่มันจะต้องมีการแยกจาก ถ้ามัน happy ending เลยมันก็ไม่ต้องมีการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นถูกไหม ก็ต้องมองเป็นในแง่บวกนะทุกคน อืม Let's go of the need to control all of this situation to unfold naturally naturally เอ่อ โดยทั่วไปแล้วนะ ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย มันจะไม่ต้องการการ control หรือควบคุมนะ อืม ฉะนั้นในความรักที่แท้จริง ในความที่เป็นเนื้อคู่ มันจะต้องไม่ต้องการการควบคุมอะ เราไม่จำเป็นต้องไปควบคุมเขา เราจะรู้สึกไว้วางใจ รู้สึกมั่นคงปลอดภัย ถ้าเขาเป็นเนื้อคู่คุณ เขาจะทำให้คุณรู้สึกมั่นคงปลอดภัย ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องหวาดระแวงสงสัยจนต้องมาควบคุม จน จนต้องมาหึงหวงอะไรประมาณเนี้ย ฉะนั้นความสัมพันธ์รักที่ดีมันจะต้องไม่มีการควบคุมนะจ๊ะ ไม่ว่าจากทางเขาหรือทางเรา Different paths, you are not on the same page with the person you have in mind. The direction you want to move into are different. อืม คุณและเขามันมีเส้นทางที่ต่างกัน คนคนนี้ที่มันอยู่ในความคิดคุณ หรือถ้าคุณเป็นคนโสด คุณไม่เคยเจอกัน คุณไม่เคยมีความคิดใครๆใดๆ เพราะคุณโสดสนิท เขาคนนี้จะมีเส้นทางที่แตกต่างจากคุณมากๆเลย คือจะไม่เหมือนกันเลยนะ เนื้อคู่ของคุณ เพราะมันเป็นเบาะแสของเนื้อคู่ เนื้อคู่ของคุณ เขาจะไม่ชอบการ control แล้วเขาจะไม่ทำให้คุณจะต้องมา control เขาด้วย เขาจะทำให้คุณสบายใจ แล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะต้องมีการ separate กันบ้าง เพื่อให้มันมีการเติบโตและปรับปรุงตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคุณและเขา เส้นทางด้วยความที่แตกต่างระหว่างคุณและเขามันแตกต่างกันมาก มันแบบอาจจะชอบคนละอย่าง ทำงานคนละแบบ โตกันมาคนละอย่าง อะไรประมาณเนี้ย เส้นทางไม่เหมือนกันเลย มันเลยจะต้องมีการปรับจูนตัวเองเยอะมากนะ คู่ของคุณนี่คือเบาะแสของเขาอะทีนี้รูปร่างหน้าตาของเขาเป็นยังไงคะ เราจะใช้ไพ่พิเทียทารอตรูปร่างหน้าตาของเขา ไพ่อยากออก โอ้โห รูปร่างหน้าตาของเขาในแค่ The Lover เบาะแสของเขาเนี่ย เขาเป็นคู่แท้ของคุณนะ The Lover นะคะ คุณรักกัน คุณรักกัน เขาเป็นคู่แท้ของคุณ ถึงแม้มันจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลยดูสิ คนหนึ่งผมแดง อีกคนผมทอง คนหนึ่งเป็นคนเอเชีย อีกคนเป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย นี่คือยกตัวอย่างนะ ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย แต่ก็รักกันได้ บนเส้นทางที่แตกต่างเราก็รักกันได้ เป็นคู่ครองคนรักที่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชักนำพาเป็นสักขีพยานเลยนะ เขาอาจจะมีผมสีอ่อนกว่าคุณนะ คุณผมสีเข้มกว่าเขา นี่นะ โอ้โห รูปร่างหน้าตาคือหล่อสวยเลยล่ะ หล่อสวยดูดีกันทั้งคู่เลยนะจ๊ะ เบาะแสรูปร่างหน้าตาเขา ขยายเพิ่มเติม เขาอาจจะมีผมหลายสีก็ได้ แล้วเขา เขาอาจจะเป็นคนที่ การทำงานของเขา เขาทำอาจจะทำงานแก้ปัญหาให้กับผู้คนก็ได้ ที่มันจะมีเรื่องเกี่ยวกันกับการขัดแย้งกันอะไรกัน ประมาณนี้ เดี๋ยวจะขยายเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งสำรับ นะ อีกหนึ่งสำรับ เดี๋ยวจะขยายเพิ่มเติมให้ว่ามันหมายความว่าไง แล้วก็หนึ่งเหรียญ เขาน่าจะมีการทำธุรกิจ ส่วนตัวอาจจะเพิ่งเริ่มทำ เริ่มทำธุรกิจส่วนตัว เบาะแสของเขา เนี่ย แล้วเขาอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับหุ้นส่วนธุรกิจของเขาหรืออะไรยังไงใดๆ หรือความสัมพันธ์รักนี้มันอาจจะมีคู่แข่ง คุณอาจจะมีตัวเลือกเยอะ หรือเขามีตัวตัวเลือกเยอะ มันเลยทำให้เกิดมีคู่แข่งในความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะ เออ ตีได้หลายความหมาย คือมันเป็นเบาะแสของเขากว้างๆ อะ อาชีพการงานเขา หรือรูปร่างหน้าตาเขาเพิ่มเติม โอ้ ฟาสต์ฟู้ด ออกมาเหมือนเมื่อกี้เลย เขาอาจจะทำงานที่จะต้องเดินทางเยอะๆ ขับรถ ขับเรือ ขับเครื่องบิน หรือทำงานเกี่ยวกับสายของอุตสาหกรรมอาหารก็ได้ ร้านอาหาร โรงงานอาหาร หรือขนส่งอาหารอะไรแบบนี้ ฟาสต์ฟู้ด โอ้โห ออกเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ นี่สับแล้วนะเพื่อนๆ เขาอาจจะเป็นนักตรวจสอบบัญชี หรืออาจจะเป็น นักสืบ ตำรวจทหาร หรือนักตรวจสอบบัญชี หรืออะไรใดๆ ก็ได้ อืม เอา นี่ออกมา นี่อะไร คิงดาบ เขาอาจจะมีหน้าที่การงานที่ดี เป็นระดับหัวหน้า หรือเป็นเจ้าของกิจการ อืม บุคลิกลักษณะนิสัยเขารู้แล้วล่ะ ห้าไม้เท้าเนี่ย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ใจร้อนนะ ใจร้อน วางอำนาจ แล้วก็เป็นนักเลงนิดนึง เป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมีเยอะ แล้วก็เลยแบบใจร้อนชอบวางอำนาจชอบข่ม คนของคุณน่ะ เนี่ย ก็ได้ ก็เป็นได้ รูปร่างหน้าตาของเขาก็อาจจะได้ทั้ง ผอมได้ทั้งแบบอวบๆหน่อยก็เป็นได้ อืม อาชีพการงานเขาอาจจะมีอาชีพการงานที่เทาๆหน่อยก็ได้เนี่ย เทาๆ เทาๆ อยู่ในบ่อนเหรอ หรืออะไรยังไง ทำธุรกิจสีเทาก็ได้ เออ ก็ได้ ทำธุรกิจสีเทาก็ได้ คุณเจอเขาที่ไหน?
เออ เขาเป็นธาตุอะไรยังไม่ได้บอก เขาเป็นธาตุอะไรยังไม่ได้บอกเลยใช่ปะ เออ เขาเหรียญเป็นธาตุดิน ไม้เป็นธาตุไฟ เหรียญเป็นธาตุดิน ดาบเป็นธาตุลม โอ้ ถ้วยเป็นธาตุน้ำ ดินน้ำลมไฟเลยทุกคน เขาแบบ เบาะแสเขากว้างมากเลย ดินน้ำลมไฟ หรือเขาอาจจะเกิดเดือนมิถุนายนก็ได้ นี่นะ The Lover มิถุนา อาจจะเกิดเดือนมิถุนายนก็ได้ เจอกันที่ไหน เจอกันยังไง เจอกันที่ไหน เจอกันยังไง เจอกันในร้านอาหารอีกแล้ว คุณชาวกรกฎ คุณเป็นเนื้อคู่กับชาวเมถุนเมื่อกี้หรือเปล่า เออ คุณอาจจะเจอกันในร้านอาหาร หรือในบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร หรือเจอกันในคอร์สเรียนทำอาหารก็ได้ หรือคุณอาจจะเจอกันที่โรงพยาบาล คลินิก นี่ ก็ได้ หรือสถานีรถไฟ สถานีรถทัวร์ หรือสถานสงเคราะห์ คนยากไร้ โอ้ my god จะโดนแบนปะ จะโดนแบนปะ เจอ คุณอาจจะเจอกันในสถานบันเทิง โอ้ my god ขออนุญาตปิด สถานบันเทิงเริงรมย์แบบ สีเทาๆอ่ะ เออ คาเฟ่เหรอ หรืออาบอบนวดเหรอ เออ อะไรประมาณนั้นน่ะ เออ นะ เจอกันในสถานที่เทาๆเหรอ เจอกันเมื่อไหร่ เจอกันนานยัง The Moon สามสิบสอง วันก่อน หรือ สามสิบสอง วันข้างหน้านี้ หรือ สามสิบสอง สัปดาห์ก่อน สามสิบสอง เดือนก่อน หรือ สามสิบสอง เดือนข้างหน้าจากนี้ หรือแปลความหมายว่าอะไรได้อีกคะ Moon แปลความหมายว่า โอ้ เจอกันอาจจะเจอกันเดือนกรกฎา วันจันทร์นะ อาจจะเจอกันเดือนกรกฎาไม่ว่าจะปีไหนก็แล้วแต่แหละ จะเคยเจอกันเมื่อเดือนกรกฎาปีที่แล้วหรือปีหน้าหรืออะไรยังไง แต่คุณเจอกันเย็นๆ เจอกันกลางคืน ดูสิ ดูสถานที่ที่คุณเจอสิ เนี่ยใบเนี้ย เซเซอร์ ใบเนี้ย เจอกันกลางคืน เจอกันกลางค่ำกลางคืนน่ะ ดูสิ เปิดให้ดูแป๊บนึง ปิ๊วเจอกันในเวลากลางคืน Oh my god อะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ตอนที่คุณเจอกับเขาอะ จะมีความสัมพันธ์รักกันแบบไหนคะ คู่รักสีเทา คู่รักคนกลางคืน ความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนที่เจอกันแล้วว่าจะเป็นยังไง จะได้แต่งงานไหม ปกป้อง เขาอยากปกป้อง อยากช่วยเหลือคุณ นี่ ออกมาจากสถานการณ์ หรือสถานที่ที่มันไม่ปลอดภัย หรือชีวิตที่มันดูไม่ปลอดภัย เขาอยากจะปกป้องคุณ เขาอยากให้คุณมีชีวิตที่เป็นอิสระและมีความสุข เขาจะเปย์คุณ พาคุณเที่ยว พาคุณไปช้อปปิ้ง โอ้ เขาจะเป็นเพื่อนให้กับคุณ เพื่อนเล่น เป็นความรักที่เหมือนเพื่อน หยอกล้อสนุกสนาน แกล้งกันบ้าง นี่เลย ที่ผ่านมาถ้าคุณเหมือนโลกนี้มีคุณคนเดียว คุณตัวคนเดียว คุณไม่มีใคร ชีวิตช่างโดดเดี่ยวเดียวดายเหลือเกิน เขาจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณ ให้คุณไม่โดดเดี่ยวต่อไป โอ้โห เทาๆ เทาๆ แล้วก็เทาๆ อืม เขาจะเข้ามาออดอ้อนเอาใจคุณ ให้คุณเป็นเหมือนแบบ ราชาราชินี โซ่แส้กุญแจมือก็มา เขาจะปรนเปรอปฏิบัติคุณให้มีความสุขนะ <laughs> ทุกรูปแบบ อยากได้แบบไหน ชอบแบบไหน เดี๋ยวเขาจะจัดให้ อืม มันจะเป็นความรักที่อบอุ่น เหมือนแบบต่างตอบแทน คุณช่วยเขา เขาช่วยคุณ คุณมีบุญคุณกับเขา เขาจะตอบแทนคุณกตเวที เขาเป็นคนที่มีความจิตใจดีนะ ไม่ว่าคุณจะช่วยเขาเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาจะตอบแทนคุณด้วยความกตเวที ไพ่ไม่ได้บ่งบอกถึงเรื่องแต่งงานนะคะ ไพ่ยังไม่บอกว่าคุณจะได้แต่งงานไหม แต่คุณคือเนื้อคู่กันแหละ อืม เพียงแต่คุณจะต้องใช้เวลาเติบโตในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ เพราะมันจะมีช่วงที่แยกจากเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์มันเติบโตด้วย แล้วความสัมพันธ์ความรักมันก็ไม่ต้องการการควบคุมด้วย คุณจะต้องเติบโตไปพร้อมๆกันแหละ คุณถึงจะได้แต่งงาน ให้ความรู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า อยากให้คุณให้ความรู้หรือหาความรู้ ให้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆ อย่าลืมเพื่อนๆนะคะ มีแฟนจนลืมเพื่อนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มี เขาเรียกว่ากลยุทธ์ ใช้ชีวิตคำแนะนำก็คือเขาเรียกว่าอะไรดี ต้องรู้จักฉลาดเล่นเกม ต้องมีกลยุทธ์ในการใช้ชีวิตในความรักความสัมพันธ์ การงานหรือการเงินอะไรก็แล้วแต่ ก็จะต้องรู้จักวางแผน จะไม่ทำอะไรตามใจนะ มีสังคมมีเพื่อนบ้างนะ ไม่ใช่ตัวติดแฟน หรือทุกสิ่งทุกอย่างผูกอยู่ติดกับคู่ครองคนรัก เอาเวลาว่างนะคะ ไปให้ความรู้ผู้คน สอนผู้คนเป็นชาวแสงนะ เนี่ย เพื่อช่วยเหลือผู้คน หรือเป็นผู้ให้ก็ได้ ให้ความรู้ อะไรประมาณนี้ อืม นี่คือคำแนะนำจากจักรวาลให้คุณ นี่คือเบาะแสของเนื้อคู่ของคุณนะ โอเคนะคะ ชาวกรกฎ ขอให้มีความสุขสำเร็จสมหวังดังใจ ให้คุณได้เจอคู่ที่คุณอยากได้ แต่จริงๆตอนนี้คุณก็ยังไม่อยากที่จะลงเอยเท่าไหร่ มันเป็นแค่ความคิดที่อยากจะมีครอบครัว แต่ยังไม่อยากไง ตัวคุณคุณยังไม่อยาก เนื้อคู่ของคุณก็เลยนะ ก็เลยโอเค เราก็คบกันไปเรื่อยๆ มีความสุขกันไปเรื่อยๆ ต่างตอบแทนกันช่วยเหลือกัน มีความสุข การอะไรกัน ใช้ชีวิตกันไปเรื่อยๆ เรื่อง เรื่องแต่งงานค่อยว่ากัน คบกันไปก่อน อะไรประมาณนี้ อ๋อ เรื่องแต่งงาน ลืม ลืมเปิดเวลาให้ ไพ่ไม่ได้บอกว่าจะแต่งงาน แต่ก็อยากจะรู้ว่านานไหม กว่าคุณจะลงเอยกันได้แต่งงานกัน ไพ่ออกมาแบบนี้ cross คือ สามสิบหก เดือนเหรอ กี่ปีเนี่ย สามปี อ้าว ไม่ใช่เร็วๆนี้อะเพื่อนๆ ก็ต้องสาม สามปีอะ เนาะ เพราะไพ่แต่งงานก็ไม่ออกด้วยแหละ เออ แต่ถ้าเร็วสุดก็ สองถึงสาม สัปดาห์ หรือว่า เดือนครึ่ง อันนี้คือเร็วสุดนะ เร็วสุด เร็วสุดคือเดือนครึ่ง ช้าสุดคือสามปี มันอยู่ที่คุณว่าคุณอยากแต่งงานไหม แค่นั้นเอง อยู่ที่คุณว่าคุณชัดเจนไหม แล้วก็ต้องเป็นความรักที่ไม่ต้องควบคุมด้วย แล้วมันก็จะประสบความสำเร็จนะ ไม่ต้องควบคุม เอาเวลาไปโฟกัสเพื่อนฝูง เอาเวลาไปโฟกัสการหาความรู้ให้ความรู้นะ วางแผนตัวเองนะ ใช้เวลากับตัวเอง วางแผนชีวิตตัวเองนะ ไม่ต้องไปโฟกัสคู่มาก ไม่ต้องไป control คู่มากนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตปิดคลิปแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชาวสิงห์ แล้วเราก็จะนอนเหรอ อืม แล้วเราก็จะนอน